ความพยายามอยู่ที่ไหน ความล้มเหลวอยู่ที่นั่น หมายความว่ายังไง ทุกคนค่ะ เวลาที่เราพูดคำว่าพยายาม หรือใครบางคนเขามาพูดกับเราจะพยายามนะ นั่นหมายความว่า เราไม่มีความมั่นใจ เขาไม่มีความมั่นใจ มันรู้สึกหนัก มันรู้สึก โอเค มันจะเป็นไปได้ไหม นี่คือสิ่งที่เราได้รับก็คือ สมมติเรานัด เขาบอกเออจะพยายามไปนะ นัดกัน สมมตินัดกันทานข้าว เพื่อนบอกว่าเออจะพยายามไปนะ เรารู้เลยคำตอบของเขาคือเขาไม่มาหรอก ทุกคนคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่าพยายาม นั่นหมายถึงเราไม่มั่นใจ เราไม่เชื่อว่าเราทำได้ ไม่ต้องมีคำว่าพยายามให้ตัดออก บอกไปเลย โอเค ฉันไป ฉันทำได้ พูดออกมาเลยทุกคนนะ มันเป็นการสั่งจักรวาลว่า โอเค ฉันมั่นใจนะ ฉันทำได้ในสิ่งที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้ นี่คือความจริงต่างหากที่หลายคนได้รับ แต่ถ้ามีคำว่าพยายาม มันไม่เกิดขึ้นค่ะทุกคน